ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้อาหารเกิดพี่น้อง มื้อนี้อาหารเกิด ไก่ KFC
ไม่ได้กินโดนแล้ว
มีไก่ KFC มื้อนี้พาเด็กน้อยเด็กๆ มากิน ลงมือเลย ลงมือเลย
ลงมือ
แต่ว่าลูกมันอยากก็เลยจัดให้ ก็เว้าไปหั่นนะเป็น
ขาดบางไงพี่น้อง
นี่ หลาย
นี่
เด็กๆ อยาก
เด็กๆ อยาก
ก็เลยจัดให้
ฮอดผู้ใหญ่เพิ่นละอยาก <laughs> มา มา มากินนำกันครับ
อร่อย
เอาขวดโค้กลงนะ เป็นอย่างตันกระป๋องถุงเลยอยู่ พวกตัวเอามา
เอาส่วนนี่อ่ะ
เอาตังค์
แซ่บบ่
ฮะ แซ่บ หัวเราะอะไร
แม่
อันนี้ไก่วิงแซ่บบ่นี่
แม่
เห็นบ่
มาแม่
พี่น้อง
บ่หมุนหมุนคือเบาผัก ขอปั่นหน่อย เก็บสิ ไปกินข้าวอ่ะ
ทำไมลูกก็ข้างหลังเนี่ย
เดี๋ยว
แซ่บ
แซ่บบ่
กิน กิน กิน
เอ้า จานก็ดูดิ
เวลาเอาของไปฝากกันละ โอ้ พวกนั้นอดข้าวกล่องเลย อดกินเลยวะ
มาพี่น้อง
เป็นไฟ เป็นไฟ
กล้องเต็ม
มา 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 มา
หันนี่แบบ
มาแซ่บๆ นำกันนี่
ดูคนกินด้วย ตื่นกันมั่งนี้ ไม่ใครกินอ่ะ ใครกินแล้ว
กัดสองมือมันสิตะลุก เออ นั่นคือ มือประหลาด <laughs> อ้าว มันคือว่าเนี่ย
บรรยากาศก็ดีพี่น้องเอ้ย ลมบ่อยๆ ลมดีๆ อากาศเย็นดี เฮ็ดคอนกินก็แล้วละ
ยัง
บาดนี้มาเฮ็ดคอนเทนต์การกินให้เบิ่งเด้อบาดเด้อ
ทานไปเรื่อยๆ กินจนเบิดน่ะ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่คิว บ่าวคิวกับบ่าวมาร์ค
กินไปจะบอกเหรอ ปกติมันบ่ได้หลายปาน
มัน
สั่งไก่วิ่งแซ่บช่วงนี้ มันไก่วิ่งแซ่บนะ
ไก่ต้มใหญ่ๆ พี่น้อง ไก่ KFC AFC
เป็นไฟรายครับพี่น้อง
เป็นไฟราย เป็นอะไร เป็นไฟราย
มันฝรั่ง
มันไผเห็นแล้ว
ขายคนละเกินกับว่ามีละตัว ตัวนั้นทำ
กิน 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 คำนี้ไง ตุ้ยคำนี้ไง กินซอสพี่น้อง
หิวละสิ หิวละสิ
ม่วนแซ่ม่วนซ่าที่มันกินบ่เป็น
เบิ่งกลุ่มนี่กินหยังครับ กลุ่มนี่ เบิ่งวงนี่ วงนี่กินหยังกันนี่
กลุ่มนี่แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่เด้อค่ะ แซ่บแซ่บมาค่ะมา
อาหารจานเดียวครับ
อาหารจานเดียวค่ะมื้อนี้ มาเด้อ มาเด้อ
มา มากินนำกันครับ
แต่งตัวบ่แซ่บ บ่เป็นตาแซ่บอะนะ
งัวก็มีเด้อพี่น้อง งัวก็ขายเด้อ งัว ไผอยากได้งัวมาเด้อพี่ โคตรงัว
แม่ลูก
งัวแม่ลูก ขายไปได้บ่คนนั้น
มีเรื่องงัวเดียว เออ
พ่อค้างัวก็มี ไผอยากได้งัว ติดต่อมาโลด
งัวบ่งาม เออ งัวห้าง งัวมุ่น ลูกเถิกลูกแม่มีเบิดกองอยู่นี่ ฟาร์มหมูพญาวัดนี่ล่ะ
รถดับเพลิงมายัง
เท่าไหร่หมดรถเนี่ยมา
ดับเพลิง
ครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ
ไลค์กดแชร์ กดซับ
ครับผม สวัสดีครับ